อยู่นั่นแล้ว
ฝนก็จะตก งานฌาปนกิจศพของแม่หลวง ชุ่น ศรีชัย อายุ 85 ปี วันที่ 27 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567
ผ่อดีๆ
บ้านหนองบัวเงิน
นะ
ตำบลอ่างทอง อำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยา
สลาบอกไฟผ่อดีๆ จะไปใส่บอกไฟตังปีนอย่างดู มา บนละกะ ยังแหมสองรางวัล ใผบ่ได้แกะได้ผ่อก็ผ่อแล้ว ถ้ามันบ่มีเลขปากกาอยู่เพ่มาจุดเลย สุภชัย แดนนรินทร์ ขอเจิญเตวดาลงมาสวด น้ำแต้มยวดกองลัว ควันไฟมัวจะจุดสรดขึ้นกลางหาว ปันดังดาวอยู่ยังฟ้ายามนั้น ก็จะเงยยังหน้าแล้ว ขอเลี้ยงดู
กุสลาธัมมา อกุสลาธัมมา อัพยากตาธัมมา กตเม ธัมมา กุสลา ยัสมิง สมเย กามาวจรัง กุสลัง จิตตสหคตัง ญาณสัมปยุตตัง รูปัง มนังวา สัททารัมมณังวา ธัมมณังวา โผฏฐัพพารัมมณังวา ธัมมารัมมณังวา ยังวา ปะนะราปะตัสมิง สมเย ผัสโส โหติ อวิกเขปโป โหติ เยวะ ปะนะตัสมิง สมเย อัญเยปิ อัตถิ ปะฏิจจสมุปปันนา อะรูปิโน ธัมมา อิเม ธัมมา กุสลา เหตุปัจจโย อารัมมณปัจจโย อธิปติปัจจโย อนันตรปัจจโย ตรปัจจโย ชาตปัจจโย อัญญมัญญปัจจโย นิสสยปัจจโย จโย ปุเรชาตปัจจโย ปัจฉาชาตปัจจโย วนะปัจจโย กัมมปัจจโย วิกัปปปัจจโย อาหารปัจจโย อินทรียปัจจโย ปัจจโย ปัจจโย จโยวิปโยตปาจโย ทิปาจโยนาทิปาจโย ปัตตปาจโยอวิคตปาจโย
ถ่ายรูปครับ ตะกี้ตอนบอกไฟวง ครับเนี่ยที่ว่าตะกี้เหมือนดังดาวอยู่ยังฟ้า
ฝนก็จะตก มันอยู่แพ้กดเนาะ นู้นนี่กดจีนเนาะ จ้างห้องครับจ้างห้อง